สวัสดีครับ วันนี้มาดู ผมเติมน้ำมันโช้ครถวิบากนะครับ อีกข้างหนึ่งรอซีลโช้คอยู่ครับ ครับ โช้ควิบากก็เป็นตัว YZ 125 ปี96นะครับบากรุ่นเก่าแต่ว่าโช้คโอเคครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายครับเพราะครับเติมน้ำมันไปแล้วครับ ไม่มีของโมตูนแล้วของอะไรฮอนด้าครับ มาเติมประมาณ2 ขวดครับ ขวดครึ่งนะครับ ก็ประมาณ300 ซีซีครับรวมดูแล้วครับขวดครึ่งครับถ้าเติมเยอะกว่านี้มันก็จะมันเลยมันล้นแล้วครับ เพราะว่าเรากด ถ้ารุ่นไหนเราไม่รู้สเปคมันนะครับเราก็จะ กดโช้คให้มันจำครับแล้วก็เติมไปแล้วก็ ห่างข้อที่ว่าเผื่อว่าสปริงมันลงไปด้วย พอปิดโช้คด้วยประมาณ มองเห็นประมาณ 4-5 เซนนี่แหละครับตอนนี้ พอปิดฝาแล้วก็จะเผื่อสปริงก็ มันจะอยู่ระดับที่พอดีนะครับ ครับโอ้โหใส่แก้วเลยครับ ทำความสะอาดบางทีมันมีขี้โคลนมาอยู่นี้ พวกขี้ดินพวกอะไรนี่ล้างทำความสะอาดออกครับ ก็ ใส่เข้าไปซีลกันฝุ่นครับ โช้คพวกนี้มันก็ทนทานนะครับ เป็น10 10 20 ปีก็ยังถ้าดูแลดีก็ โอเคครับ เติมน้ำมันเข้าไป300 ซีซีเนี่ยโอ้หนึบๆเลยครับ เพราะว่าขี่ไปขี่มาน้ำมันมันเริ่มดำหมดสภาพครับ เจียวเลยครับทีนี้ ปลายข้างนะครับ จะพาไปดูอีกข้างนะครับ นี่ผมสั่ง ซีลจากกรุงเทพครับ ผมสั่งซีลโช้คเข้ามาทีนี้ อาจจะมาถึงวันนี้แล้วครับเชอรี่ส่งมาครับ ครับ นี่หัวปิดมันครับ หัวปิด ตัวบนมีน็อตล็อกครับ น็อตล็อกปึ๊บมันก็จะล็อกกับแกนน็อตตัวนี้ครับ เอาบล็อกลมยิงออกแล้วครับยิงออกมาปื๊ดนี่มันจะมีน็อตเบอร์17ตัวนี้ครับ เราเอาประแจจับไว้ครับแล้วก็บล็อกลมยิงออกปึ๊บ ลามก็จะมีสปริงนะครับโอ้ยแตกเลยใช่ แต่ก่อนเขาปล่อยให้มัน น้ำมันแห้งนะครับแต่ก่อนอยู่กับเจ้าของเก่า ครับ โอ้มีลูกสูบข้างในครับ นี่ก็รอซีลนะครับ มีสปริงครับ มันจะเจียวเท่าๆกันเลยนะครับดูไป ถ้าเป็นพวกเวฟร้อยพวกโซนิกทั่วไปรถบ้านๆก็จะ ข้างล่างก็เป็นถี่ๆนะครับข้างบนจะเป็นอาหาร ครับ แบบบ้านๆครับไปถูกครับ มีปอกมีแหวนรอง มีปิ้นล็อก ครับปิ้นล็อก ล็อกซีลครับเหมือนโช้คทั่วไปแล้วครับเหมือนโช้คเวฟโช้คโซนิก ครับเป็นช่างบ้านๆนะทำเองได้ก็ไม่แพงครับ ซีลโช้คก็หลักร้อยแล้วครับ500-600ค่าน้ำมันอะไรครับ ครับแหวนรองตัวบน ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ซีลอะไรซีลพระเจ้า ก็ซีลโช้คนะครับ เดินมาดูซีลครับ แล้วยางรถวิบากเรา สองเส้นครับ ครับ ซีลมันอย่างนี้ครับ มีสปริงตัวในนะครับ สปริงตัวนอก อันนี้มันมีดินอัด ดินโคลนมาอัดแล้วก็ ประกอบไว้ก็นำมันก็รั่วซึมครับ ครับ ครับเขียนเบอร์แกนโชค41 53แล้วก็8ครับ สั่งเขาครับ ครับ ใหญ่ครับ เปลี่ยนจากคันน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวของมาผมจะลองเปลี่ยนให้ดูแล้วก็ ทดลองขี่ดูมันจะดีไหมครับ ที่เนี่ยต้องดีกว่าเดิมแน่ครับ ครับคันนี้ครับ โชคหน้าโชคหลังดีก็ขี่ดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ